โอ้เนื้อสันนี่ผมชอบเลย
เนื้อสันพออยู่
อืม
มันนุ่มน้ำ
เจ้านี่ก็ขมพอดีเนาะ
เจ้าเพียมขมพี่น้องเอ้ย
มันจะเนื้อสันไฟได้ตับกับไฟ อืม ตับใบเขาอีก
เนื้อสันยางงามพี่น้อง แซ่บ เนี่ย พี่น้องเอ้ย อืม ดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพบกับผมอิแอบแซบนะครับมื้อนี้มากับพี่ใหญ่นะครับมาจัดจุ มื้อนั้นพี่ใหญ่บ่ได้นั่งจุครับผม มีพี่น้องถามหาหลายว่ากินจุต้องมีพี่ใหญ่ มื้อนี้ได้จัดให้พี่ใหญ่เลยมีหยังแน่พี่ใหญ่
อ่า มีมันนี้มาได้ตับพี่น้อง
ตับเนาะ
เออ
สามสิบกีบนี่ผมยกแก้วมาก่อน
สามสิบกีบเนื้อก็มีพี่น้องเนื้อ
อันนี้เนื้อสันเด้
เออเนื้อสัน
อันนี้โลครึ่งเนื้อเสือป่ะนี่
ตัวนี้ ตัวนี้เนื้อเสียของให้พี่น้องนี่
จัดเสือมาให้พี่ใหญ่นำ
เสียก็มีพี่น้อง
นี่แก้วขี้เพีย
อ่าแก้วกี่เพียงผมพี่น้อง
เอามาถ้วยใหญ่ๆเลยพี่น้อง เอามาจุใจเลย
เออก็จะแซ่บพี่น้อง
เป็นเนื้อเสือ สามสิบกีบผ่าขี้ริ้วนี่ละ
อ่า
ตับแล้วก็เนื้อสัน
เนื้อสัน
เอาเดี๋ยวเอาออกก่อน ซอย เนาะ
ออกซอยกัน
มื้อนี้มาซอยค่าเขียงให้พี่น้องในเมืองนะครับเอาผมซอยแล้วก็ให้พี่ใหญ่เพิ่น จัดการแก่ข้าวก่อนพี่น้อง
อ่า ซอยไปได้แก่ข้าวกันจังน้อยพี่น้อง
<laughs> ของพวกนี้มันต้องมีไรน้ำย่อยพี่น้องเรียกน้ำย่อยไรไขไรข้าวไป
อ่ามันต้องมีแก่ข้าวจังน้อย
นี่ มื้อนี้ตั้งใจมาซอยพี่น้องเมืองนะครับนี่
ขออนุญาตด้วยพี่น้อง
โอ้ยเนื้อสันแหม เนื้อสันคือสิพลอยเอาว่างนี่
โอ้
เรื่องไหน
วาบเลย
บ่มามานำในตีสัน วาบแต่ผู้เดียว
ว่ามันสิบ่วาบเนาะ
โอ้ย ตากันแขวเนาะพี่น้องเนาะ เอาตัวนี้ดึงเอา มา
มาวาบกัน
ขออนุญาตได้พี่น้องเด้อมันต้องเข้ากันตัว
แก่ข้าว กับเหล้าขาวพี่น้อง โอ้
มาซอยตับ
ซอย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 
เอาเหนียวมานี่ โอ้ตับแม่เอาตอนไงป่ะ
เป็นตะแสบ
หืม
พอดีนะเอาเอาพอดี
มันป่ะพอดียำเนาะ พูดโอ้เจียวปะตองเลยเอาเจียวไปก่อนก็ได้นี่เอา อ่ะถือถือถือจิ้มไปเลยก็ได้ เออนั่นละ
อืม
มันจะเฮียมันจะเฮีย
อืม
เอา
โอ้
กินไปนำ
แต่แสบครับพี่น้องเลย
ตัวนี้ดึงเอา
กินทะเลโอ้ข้าวเหนียวก็มีนะพี่น้อง ลืมข้าวเหนียวพี่น้องนี่นี่
โอ้ผมก็เอาเสือก่อน
ข้าวเหนียวก็มีพี่น้อง
ว่างนี่เอาเสือมาหั่น
ข้าวเหนียวติบเก่าหัว เป็นแต่แสบข้าวเหนียวห่อนโอ้ย
ไม่ยังดอกผม อยากกินเสือมือนี่ เนื้อเสือมันยำเอาเลยลุยเลย
โอ้ พี่น้องเลย
มื้อนั้นซอยมามันบ่ได้อรรถรสคือ มาซอยอย่างสี่นะ พลอยบ่
พอย
มึงเนื้อเสือมึงพลอยบ่วันนี้เอ้านี่เนื้อเสือ
เนี่ยเสียพี่น้อง
ลองเนื้อเสือนำนะโอ้ น้ำลายไหลเป็นยังดอก นี่โอ้มาพี่น้อง
ไปย้อนก็เอินเสียห้องให้พี่น้อง
อืม คือกลืนได้
เรื่องเจ้าห้องให้
<laughs> หยาบ อืม เจ้าหอม
หอม
เดี๋ยว ไปกัน อืม
เนี่ยเสียพี่น้อง
เอาเลยเจ้า
กับข้าวเหนียวคุย น้องเลย เออนี่แล้ว
อืม
ของแซ่บตับ หวาน มาแต่ตับหวานๆพี่น้อง
อืม
โอ้ อืม
อืม
แซ่บ
เสือก่อนนี้ยังยำบ่ทันแหลกอยู่
เสียห้องไห้เนาะ เสียนบ่ในห้องไห้แล้วบัด
อืมคนนี่นะ
อืม
อืม ยำทันแหลกอยู่ แซ่บเรื่องไหน
แซ่บอยู่
ผมบ่ดีป่ะ ผมใส่ดีไปอย่างหลายเลยพี่น้องเออมีกระเทียมมีลูกโดดน้ำด้วยครับ
ผักหลายแน่พี่น้อง
เอา โอ้เนื้อสันมันแดงเนี่ยเนื้อสันแดงอย่างงาม อืม
โอ้ แซ่บเลย กินยำได้แซ่บยำได้พี่น้องโอ้ยอันนี้นี่นี่นี่
เออดึงเอา เออ เอาวางนี่วางนี่
เออโอ้ยอืม
เออโอ้ ขวางกันอยู่ แบบนี้ยังแซ่บพี่น้อง
นี่นี่นี่ สามสิบกี่ปู ปลากิริว เนาะ ตัวนี้ก็แซ่บคือกัน ยำปอดปอดปอดอย่างดีอืม
มันได้ความหอมของเพียเด้ เป็นไง
อืม
มาให้ผมบายตับแล้วนะ เอาเข้าไปตับ ทำยังไง มา เออนี่โอ้
ตับหวานหวาน
อืม
ตับยังหวาน
อือหือ พริกมานำ
อืม
เฮ็ดแบบสดได้มั้ยเนี่ย อืม
บุรพาพี่น้อง อืมก็จะแซ่บ อืม
อืม ข้าวหนึ่งมาใหม่ๆมาเลยหอม
ฮ้อน
เอาอย่าหล่นทีเอาคุณสอง
ของฮ้อน
เนื้อสัน
อืม เนื้อสันนี่พลอย พลอยดี
อืม
หอม อืม สามสิบกีบ ว้า
อืม อืม อืม
อืม เนื้อสัน
เออเนื้อสันแซ่บอยู่เนาะ มันบ่กุยแม่เนาะ มันหอมเลยเลยพี่น้อง แล้วมันพลอยนี่โอ้ยแจ่วเพียแม่ แจ่วแซ่บบ่มื้อนี้
แซ่บอยู่
อืม
กินผักพี่น้อง ผักบุรพา
อ๋อ แต่พอบ่หยิบตับบ่ได้หั่นให้เพิ่น ก็หั่นหมดเอา เหมือนเครื่องกันจังซี่แหละ จังมันจังได้ถ่ากัน อืม
แซ่บ
โอ้เนื้อสันนี่ผมชอบเลย
เนื้อสันมันพออยู่
อืม
มันนุ่มน้ำ
เจ้านี่ก็ขมพอดีเนาะ
อืม แจ่วเพียมขมพี่น้องเอ้ย
มันจะเนื้อสันไผ่เด้ตับกับไผ่ อืม ตับใบข้าวอีก
เนื้อสันยางงามพี่น้อง แซ่บ เนี่ย พี่น้องเอ้ย อืม หอมสะระแหน่ พี่น้องเอ้ย หอมหอม
อืม บางเนี่ย มันน่าจับบ่อิ่มมันบ่
เป็นตับนะ ก็จงไว้เขากินน้ำ คนซื้อเขา เขาขาขายมันก็ ที่ของเขาไม่กินผู้เดียวมันแสบ
นั่นบ่ นี่ละ
ตอนเขากินน้ำ
แต่มันก็สิเอาตับมาเป็นโลสองโลมันก็หายากพี่น้องเคียงมันเฮาเพิ่น บ่บ่ได้ให้ตับหลายปานนั้น เพราะว่าเจ้าอื่นเพิ่นมาซื้อเพิ่นก็อยากได้ตับ มื้อนั้นจุผู้เดียวล่ะพี่น้องถามหาพี่ใหญ่ผมก็เลยจัดมานี่นี่ มึง หยาดตับเรากินก่อน อืม
ตับหวาน โอ้
อืม
พี่น้องเอ้ย ซอยจุ <coughs> เนี่ย ตับหวานหวาน อ๋อ อืม แซ่บตัว อืม
ตับกับหวานดีเนาะ
ผักแพรว พี่น้อง ผักแพรว แซ่บเลยผักแพรวพี่น้องเอ้ย อืม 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 โอ้
เดี๋ยวเสือจัดที่หลัง ซอยหยาบ ไปตับยังได้แสบยังนั้น ไม่ต้องสดอะไร
เนี่ยว่าเสียห้องไห้เนาะ <coughs> หวาน ทั่วพี่น้อง
ตับหวานได้มั้ยเนี่ย แซ่บเลยไหม บกุย เราเนื้อสันนี่ก็ ยำง่าย
ตัวนี้มัน
เขาครับ อืม
มันเนื้อสันใน
มันมันเขาก็เขาหอนๆนั่นไหมเขาเนื้อมาหอนๆพี่น้อง
มันเป็นเนื้อสันในแล้วมันแซ่บ
แหงใบเขา อืม ดีบางอย่างขม ผักหลายจะกินผักยังก่อน
อืมผักหลายผด
อืม
ผักหลายแนว เนี่ยสันในนุ่ม เนาะ อืม อืม
อืม เธอสิว่าเอาสามที่กี่พายไปใส่
สามสิบกีบ ก็เอาสันเอาสันนะเนี่ยสันนั่นเบิ่ง
โอ้แสดงว่ามันนี่นะสันแสบมันปะ
เนี่ยสันนั่น หอม
มันพอเนาะ
หอมน้ำ
นี่ยังซี่ก็กรอบเลย ถ้าฉีกกินก็ได้อีกแบบนึง ถ้าหั่นมาแบบนี้ก็กรอบอีกแบบนึง อย่าหล่นแม้ทั้งตับทั้งสันที่เก็บนี่
อืม
เหนียว ตับเอาไว้เป็นตัวนี้เอามาหน่อยๆ อืม หอมดี
แซ่บหอม
อืม
สามสิบกีบแซ่บเพราะ <coughs> ไปคนละแบบพี่น้อง ลมมากฝนสิตกบัดนี้
ห้ามเขาบ่
ยามฝนเกี่ยวเขา ฝนสิตกมาห้ามเขาบัดนี้ พี่น้องเลย
ถ้าเขาก็แล่นกูได้พี่น้องเด้อ กลางสอบ
อืม
ฉันเนาะ
สูเนื้อสัน <coughs> สันในพอยดีหอม โอ้ อืม
ยำไง
อืม
ก็
จุแซ่บ
แก้มือมันนั่น
กินเทียได้ก็แซ่บแนวนั้นแหละพี่น้องจุ
สันกับสามสิบกีบ เอาเสืออยู่บ่
อืมฟังแต่ชื่อก็พอแล้วเสียห้องให้
อืม โอ้ โลเครื่องกินให้มันดีนะ เนื้ออะไรมาโลเครื่องรวมทั้งเสือนี่พี่น้อง เสือไว้กันเนาะ
อืมเจ้า
แล้วเอา ผมบอกผมอยากยำเล็กหน่อยนะเสือ
ยำเบิ่ง มันจะเป็นคือเสียห้องไห้บ่
ตอนตอนใหญ่ดอก เสือมัน ตัวนี้เสือหยาบอยู่
ก็เสียห้องไห้เนาะ
อ่ะใหญ่ขึ้นมาอีก เอา นี่บ่แม่นชิ้นหน่อยได้พี่น้องนี่เอาผมอยากยำเสือจักหน่อยเนี่ย อืม แต่มันหอม
หอมมันหอม
มันมัน นั่งเหนียว อืม โอ้ ทาอยู่นะ นี่นะ
บ่ว่าแต่เสียห้องไห้แล้วบัด
คนก็จะห้อง
คนก็สิห้องไห้แล้ว อืม
เอา โอ้ผมผัดหมักไหม เอาไปเอา เอา
อ่ะ โอ้ย
เดี๋ยว
แซ่บพี่น้องเอ้ย
โอ้ คือบ่มื้อนี้
แซ่บ
เดี๋ยว น้องเสือกับน้องกัน
เสียห้องไห้
อืม จะแซ่บไหม มันจะเหนียวกับซางแต่มันแซ่บ เอาครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับมาจุกับพี่ไอ้เพราะว่า เพราะว่ามื้อนั้นผมจุผู้เดียวพี่น้องถามหาพี่ไอ้ว่าถ้าจุต้องมีพี่ไอ้ ก็เลยจัดมาอีกรอบหนึ่ง
อ่าแซ่บพี่น้อง
เนาะ มากอะกินให้ท่านเพิ่นกับว่าท่านเพิ่นเพิ่นเพิ่นกินเก่งอีหลี
เออ
แล้วก็เจอตับของหมัก
อ่าตับแห้งแซ่บพี่น้อง
แฮงเจอมื้อนี้เจอเจอเนื้อสันแห่งหมักเลย
อ่าเนื้อสันกับโอ้หอมนุ่มพี่น้องเนื้อสันสันในอีกต่างหากบ่แม่นสันนอก
มันหอมมันแสบมื้อนี้ ครับ มื้อนี้ก็จัดเป็นจุเนาะอย่างที่บอกเนาะเป็นจุ
อ่าเป็นจุ
ตับ
ตับ
เนื้อสัน
อืมสามสิบกีบ
เนื้อเสือ สามสิบกีบผักขี้ริ้วนี่แหละ
อ่า ปลากิริ้ว
จัดมาโลครึ่งพี่น้อง จัดมาโลครึ่งกันนี่เหลือ บ่จะขีดเองเนี่ยเหลือแต่เนื้อเสือ มันอาจสิเหนียวจักหน่อยหนึงก็เลยเอาไว้ก่อนครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ สำหรับคอมเมนต์ที่พี่น้องคอมเมนต์มาเนี่ยผม สิตอบทุกคอมเมนต์ได้พี่น้องได้แต่คอมเมนต์ไหนไม่ได้ตอบขอโทษขออภัยนะครับ อย่างคอมเมนต์ที่ว่าพี่หายไปไสเนี่ยสลับกันมากับแม่บ้านหายไปไสนี่สลับกันมาแซ่บ
อ่า
แต่ว่าอย่างจุนี่แต่ว่าขันจุต้องมีพี่ไอายเนี่ยผมก็มาจัดเติมให้พี่ไอายอีกนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้พี่น้องพูดคุยกันหยอกล้อกันได้ครับ ครับมื้อนี้ถ้าพี่น้องชอบชอบคลิปนี้เนาะ
อ่าขอชอบขอชอบพี่นี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง
ก็ฝาก ครับแม่นเป็นกำลังใจเนาะ
อ่าเป็นกำลังใจให้
จะได้สรรหาหรือว่า
อ่า สนานน่ากินดีๆมากให้พี่น้องกินพี่น้อง
ครับที่พี่น้องคอมเมนต์มาว่าอยากให้กินหยังก็จะได้หามาให้เนาะ คลิปนี้ไว้เท่านี้
มา อ่าคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แหละพี่น้อง
ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ